ไลน์มา
มีตึกเป็ดเนี่ย
ตึกช้าง แป๊บหนึ่งแฟนไลน์มา
โอ้โหเดี๋ยวนี้มีแฟนนี่ไม่ธรรมดา
เจอกันพอนอนะทอรอ
อันนี้คุณพูดอะไรเนี่ย
ผู้คำย่อ
เฮ้ยอย่างพอนอ
พรุ่งนี้
ทอรอ
ที่รัก
แต่ก่อนผมก็คอย่อเหมือนคุณเลย
เฮ้ยยังไง
โอ้แต่ก่อนผมเป็นเด็กตจว
ต่างจังหวัด
ชีวิตของผมมันช่างอพอ
เอาพระ
อาพับ
อ๋อเธอ
อยู่อย่างกลกส
โกโลโกโส
บ้านที่อยู่ก็อตคขอส
อาจจะคัดขัดสน ไง
แต่อยู่ไปอยู่มาผมเริ่มทมด
ทนไม่ได้
มุ่งหน้าเข้าสู่กทม
กรุงเทพมหานคร
ทางนู้นเพื่อน ก็เลยไปเจอแฟนคนปจบ
ปัจจุบันเฮ้ยแล้วไปคบกับแฟนคนปัจจุบันได้ไง
โอ้โหก็ตั้งแต่มคกันวันแรก
ทะลึ่งปะเนี่ย
ไม่ทะลึ่งมกราคมวันแรกแฟนกับผมก็เริ่มกลสต
กำลังส้นตีน
ก่อร่างสร้างตัวพอก่อร่างสร้างตัวเรียบร้อยแฟนผมก็บอกเธอลองรอหอดูสิ
อะไรอ่ะ
เธอลองเล่นหุ้นดูสิ
โอ้ยตกใจหมดเลย
หลังจากนั้นผมก็เริ่มมอโต
แม่ตาย
มีตัง
โอ้โทษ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 
พอมีตังผมก็เลยพาแฟนไปดูกอฟอ
ดูกะ
กระเป๋า
กระเป๋า